กลับมาในช่วงสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมยังอยู่กับผมและคุณนุกครับ ในรายการ Giff me five ครับ คุณนุกครับ กลับมาในเรื่องของผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพดีกว่าครับวันนี้คุณนุกนำอะไรมาฝากเราบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ถ้าในพูดในเรื่องของผิวผมและเล็บแล้วนะคะ
ครับ
ก็ขาดผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปไม่ได้คือ Grander ของเรานั่นเอง เป็น Giffarine Grander นะคะ
ครับ
ซึ่งใน Grander เนี่ยมีสารอาหารที่จำเป็นสำหรับผิวผมเล็บเนี่ยอยู่มากถึง
อืม
สิบห้า ชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นตัวโคเอนไซม์
ครับ
คิว เท็น เองก็ดี
ครับ
หรือว่ากรดอัลฟาไลโปอิกที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีนะคะ
ครับ
สารสกัดจากองุ่นบิลเบอร์รี่ทั้งหลายนะคะ
อืม
แล้วก็รวมถึงวิตามิน บี ด้วยก็มีอยู่ด้วย แล้วก็สังกะสีที่บอกว่าจำเป็นมากสำหรับเล็บก็มีอยู่ค่ะ
ครับ ครับ
ที่สำคัญมันมีสารสกัดจากสนหางม้า
อืม
ซึ่งมีองค์ประกอบของซิลิคอน ซึ่งซิลิคอนเนี่ยมีคนพูดถึงน้อยมาก
ครับ
เพราะว่าซิลิคอนเนี่ยเขาจะช่วยในการเชื่อมระหว่างอิลาสตินกับคอลลาเจนทำให้ผมหรือว่าเล็บเนี่ยมีความยืดหยุ่นมากขึ้น
ครับ
แล้วก็มีความแข็งแรงมากขึ้น
ครับ
คือไม่เปราะแตกหักง่ายนั่นเอง
อืมก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแล
อืม
เอ่อ เขาเรียกว่าสุขภาพโดยรวมได้หมดเลย
ใช่ค่ะ
ทั้งผิวทั้งผมทั้งเล็บอืม
ผมแล้วก็เล็บอืม
ถ้าใครรู้สึกว่า เอ๊ะ อยากจะบำรุงเป็น เป็นพิเศษ เป็นเฉพาะอะไรแบบเนี้ยหรือถ้ามีปัญหาก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับนอกจาก
ค่ะ
เอ่อตัว
วิธีรับประทานง่ายมาก
ครับ
หนึ่งเม็ดค่ะ หลังอาหาร หรือว่า
หลังอาหารมื้อไหนดีฮะ
เอ่อมื้อไหนก็ได้ ไม่ ไม่มีผลเท่าไหร่นะคะจริงๆรับประทานมากกว่านี้ก็ได้ค่ะ
อืม
สองหรือสามเม็ดก็ได้ คือแล้วแต่ว่าอยากรับประทานระดับไหนนะคะ
ครับ
แต่ว่าหนึ่งเม็ดในระยะยาวก็คือเห็นผลอยู่แล้วอืม
ครับ ครับเอ่อ แล้วคนที่อายุเท่าไหร่เริ่มทานได้คุณนุช
เออจริงๆถ้าเป็นผู้ใหญ่ คือผู้ใหญ่ในในทางของการแพทย์เนี่ยค่ะอายุมากกว่า
ครับ
สิบสอง ปีเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะถือว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วโดยเฉพาะผู้หญิงจะเป็นผู้ใหญ่เร็ว
อืม ครับ
ถ้าผู้ชายก็อาจจะสัก สิบสี่สิบห้า ปีก็จะเริ่มกินยาเม็ดได้แล้ว
ครับ
อันนั้นถ้าอายุเยอะขนาดนั้นแล้วก็คือถ้าอยากสวยอะไรเงี้ยค่ะก็คือรับประทานได้
อืม
แต่อาจจะเน้นสำหรับคนที่อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปก็ได้ เพราะว่า ยี่สิบ ปีขึ้นไปในทางเวชศาสตร์ชะลอวัยเขาถือว่าเป็นอายุที่เริ่มเข้าสู่วัยที่เป็นเป็นเอจจิ้งแล้วหรือว่าร่วงโรยแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม ครับครับ
ก็สัก ยี่สิบ ปีขึ้นไปแล้วกัน
ครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับคราวนี้ผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปครับคุณนุ๊กครับ
อืม ค่ะ เป็น Evening Primrose นะคะคือเป็นน้ำมันอ่า
ครับ
Evening Primrose ถามว่าทำไมถึงเลือกตัวนี้มา เพราะว่าเอ่อในเรื่องถ้าพูดในเรื่องของผิวผมเล็บเนี่ย
อืม
ตัวที่สำคัญอีกตัวนึงคือโอเมก้าหกค่ะ
ครับ
อ่าซึ่งเอ่อกรดไขมันในกลุ่มโอเมก้าหกเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อทั้งผิวผมเล็บเลย เพราะเป็นองค์ประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์
ครับ
อ่าทำให้เซลล์ของเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้น
อืม
อ่าแล้วเขาก็มีงานวิจัยมาในเรื่องของผิวแห้งแล้วด้วยว่า
ครับ
ในคนที่ผิวแห้งถ้ารับประทาน Evening Primrose ในระยะยาวเนี่ยก็จะทำให้ผิวชุ่มชื้นมากขึ้นค่ะ
ครับ อื
อืมแต่ผิวไม่ได้มันขึ้นนะแค่ชุ่มชื้นขึ้นเฉยๆ
ม ครับ
คือมีน้ำมากขึ้น
ครับ
ค่ะ
ครับ แล้วคนที่ทาน Evening Primrose เนี่ย เอ่อ จะทาพอทานไปปั๊บแล้วเนี่ย บางคนบอกจะมีสิวขึ้นมานี่จะมีไหมครับคุณนุ๊ก
อันนี้เป็นจริงๆแล้วเรียกว่าไม่ใช่ ผลโดยตรงของเขามากกว่านะคะ จะมีแค่กลุ่มคนจำนวนน้อยมากๆ
อืม
ที่จะมีอาการนี้คือเคยได้ยินมาบ้างนะคะว่า
อืม ครับ
รับประทาน Evening Primrose ทำให้สิวขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งอาจจะเป็นอาการเฉพาะบุคคล
ครับ
ซึ่งเป็นจำนวนน้อยมากๆ
อา
คือไม่มีงานวิจัยที่บอกว่า
ครับ
มี side effect หรือว่าในเรื่องของอาการข้างเคียงแบบนี้กับ Evening Primrose มาก่อนนะคะ
ครับแต่คราวนี้ Evening Primrose จริง
อืม
ๆ แล้วเนี่ย ถ้าเป็นคุณผู้หญิงโดยเฉพาะเลยเนี่ยก็เหมาะมาก
อืม
ๆ ใช่ไหมครับ?
ใช่ค่ะ เพราะเขาจะช่วยเอ่อทำให้ลดอาการเขาเรียกว่าเป็นลดอาการก่อนมีประจำเดือนไม่ว่าจะเป็นอาการตัวบวมปวดท้องหรืออะไรเงี้ยค่ะอันนี้มีงานวิจัยรองรับเลยว่าเขาสามารถลดอาการแบบนี้ได้
เออ ครับ คือถ้าคุณผู้หญิงท่านไหนที่บอกเวลาก่อนจะมีประจำเดือนมักจะชอบปวดท้อง
อืม อืมใช่ค่ะ
นะครับปวดประจำเดือนอะไรพวกเนี้ย Evening Primrose นี่ก็ช่วยได้เป็นอย่างดี
ใช่คาดว่านะคะเกิดจากการที่เขาเอ่อทำให้ฮอร์โมนในร่างกายสมดุลมากขึ้น
ครับ
อืม
คราวนี้เวลาทานทานยังไงอะครับคุณนุ๊กครับสมมุติถ้าทานทานอยากให้
<coughs> รับประทาน
เอ่อ บำรุงผิว เขาทานยังไง?
รับประทานหลังอาหารวันละหนึ่งเม็ดก็พอแล้วค่ะ
มื้อ มื้อไหนก็ได้เหมือนกัน
มื้อไหนก็ได้
วันละเม็ดเดียว แต่ถ้าสมมุติว่าคุณผู้หญิงที่บอกว่าปวดรอบเดือนบ่อย
ใช่
ๆ อยากจะลดอาการปวดรอบเดือน
ควรรับประทานระยะยาวค่ะก็คือหนึ่งเม็ดวันละหนึ่งเม็ดระยะยาวใช่
ครับ เหมือนกันเหมือนกัน อ๋อนั่นแปลว่าคือทาน ทานวันละเม็ดเดียวเนี่ย แต่มันได้ผลหลาย ๆ อย่าง
ใช่ค่ะ
นะครับ แต่ก็คือทานต่อเนื่อง
อืม
แล้วมันมีข้อกำหนดไหมครับว่าทานได้นานแค่ไหน หรือ หรือ
ไม่มีค่ะอันนี้ทานได้ตลอดเลยใช่ค่ะอืม
คือทานได้ ได้ตลอดไป ครับ เอาละครับ อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ครับคุณนุ๊กครับ แนะนำอีกสักหน่อย
อาค่ะอีกตัวหนึ่งนะคะเป็นเซรามายแน่นอนว่าขาดไม่ได้อย่างที่บอกไปว่าไม่ว่าจะเป็นผิวผมเล็บเนี่ยชั้นนอกสุดซึ่งเป็นชั้นป้องกันเนี่ยก็คือการที่มีเคราตินกับเซรามายผสมอยู่ด้วยกันทำให้ผิวผมเล็บเนี่ยมีชั้นนอกสุดที่เรียบเนียนแล้วก็การปกป้องเยี่ยม
ครับ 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 ครับ
อาฉะนั้นเนี่ยตัวเซรามายขาดไม่ได้เลยถ้าขาดปุ๊บมันจะทำให้เคราตินเรียงตัวไม่เป็นระเบียบค่ะนั้นผิวผมเล็บก็จะแห้ง
อืม ครับ
พอแห้งปุ๊บเนี่ยก็จะเกิดอาการต่างๆตามมาได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นอาการติดเชื้อหรือว่าการในเรื่องของอาการระคายเคืองต่างๆก็จะตามมาค่ะอืม
ครับ ครับ ก็ช่วยได้เหมือนกัน คือ Ceramide จริง ๆ แล้ว เอ่อ คุณสมบัติของเขาหรือประโยชน์ของเขาเนี่ยคือการเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วย
เขาไม่เชิงเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวต้องเรียกว่าเขาปกป้องผิวมากกว่าปกป้องผิวคือหนึ่งไม่ให้น้ำระเหยออกจากผิวแน่นอนว่าผิวก็จะชุ่มชื้นมากขึ้น
อืม ครับ อื
อันดับสองก็คือไม่ให้สิ่งแปลกปลอมเนี่ยเข้าสู่ผิว
ม ครับ
อ่าฉะนั้นเนี่ยมันก็จะได้ทั้งในเรื่องของชุ่มชื้นแล้วก็ในเรื่องของอาการระคายเคืองการแพ้ต่างๆเนี่ยค่ะ
ครับ ครับยิ่ง
และที่สำคัญคนที่เป็นสะเก็ดเงินคือเป็นโรคที่ผิวแห้งมากๆเนี่ยนะคะเขาพบว่าเซรามายในผิวเนี่ยลดลงอย่างมากเพราะฉะนั้นมันก็น่าจะเป็นการดีด้วยถ้าคนในกลุ่มโรคที่มีผิวแห้งมากๆได้ได้เซรามายเข้าไปนะคะอืม
ครับ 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 ครับที่สำคัญ Ceramide ก็เป็น เป็นส่วนประกอบหนึ่งในเส้นผมที่มีอยู่ด้วยเหมือนกัน
ใช่ผิวผมเล็บได้หมดเลยค่ะอืม
เคลือบอยู่ด้านนอก ครับเอาละครับ อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ครับ เราแบบ แบบทานไปแล้วเรามีแบบทาบ้างไหมครับ?
อ่าแน่นอนว่าบำรุงจากภายในแล้วก็มาสู่การบำรุงจากภายนอกบ้างตัวแรกเลยเริ่มจากผมก่อนเลยเนาะอ่าบนลงล่างเลยอ่าผมเนี่ยนะคะตัวนี้ที่นำมา
อา ภายนอกบ้าง ได้เลยครับ
พูดในเรื่องในในวันนี้เนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้เน้นในเรื่องของปัญหาผมเป็นพิเศษฉะนั้นสำหรับคนที่มีผมปกติธรรมดาหรือว่า
ครับ อืม ครับ
ผมค่อนข้างไปในอยู่ในระดับที่แห้งแตกปลายเนี่ยค่ะตัว
อืม
intensive treatment เนี่ยช่วยได้เลยซึ่งเอ่อ
ครับ
Giffarine Intensive Treatment Series ที่เป็น Hair Care Series เนี่ยค่ะเขาจะเน้นในเรื่องของการที่ใส่
ครับ
amino ceramide เข้าไป
ครับ
เป็นเป็นองค์ประกอบของโปรตีนอยู่แล้วก็คือทำให้เป็นองค์ประกอบใหญ่ของเส้นผมอะค่ะผิวแล้วก็เล็บนะคะแล้วก็
ครับ ครับ
ceramide เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเป็นตัวเคลือบเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันครบ
เออ ครับ
อ่ามันก็จะช่วยบำรุงบำรุงผมผมได้เลยอืมค่ะ
ครับคราวนี้ในซีรีส์ของเขาใน Intensive Series เนี่ยเขามีอะไรบ้างครับคุณนุชครับ
ก็มี amino ceramide ค่ะเป็นหลักนะคะแล้วก็มี macadamia nut oil
อืม อืม ครับ
ที่ช่วยในการบำรุงปกป้องเส้นผมค่ะ
ครับก็คือจะมีเป็นแชมพูสระผมนะฮะ มี conditioner
อ๋อใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
คือในเซตของเขาเนี่ยม
ก็จะมีค่อนข้างครบอยู่แล้วก็จะมีในส่วนของเอ่อเป็นแชมพูนะคะแล้วก็
ี อืม ครับ
conditioner แล้วก็เป็นสเปรย์แล้วก็สเปรย์เนี่ยใช้ในการเรียกว่าพ่นก่อนที่จะเป็นการปกป้องผิวปกป้องผมจากความร้อนค่ะในการใช้ไดร์หรือว่าใช้ที่หนีบผมอะค่ะให้สเปรย์ก่อนได้เลยแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นครีมบำรุงผมค่ะ
อืม ครับ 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 ครับ
อืม
ครับ อันนี้ก็เป็น เป็นตัวที่ช่วยได้ด้วยเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเขามีส่วนผสมของเซรามายด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับอย่างที่คุณนุกบอก เอ้า ขยับมาอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ครับคุณนุกครับ เป็น skin softener ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ตัว Skin Softener เนี่ยก็คืออย่างที่บอกไปว่าจะมีบางส่วนที่ต้องการดูแลเป็นพิเศษ คือมีความหนาแล้วก็แห้งกร้านเป็นพิเศษ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นข้อศอกหัวเข่าหรือว่าส้นเท้าก็ดีอะนะคะ
ข้อศอกหัวเข่า อืม
ตัว Skin Softener เนี่ยองค์ประกอบหลักๆเลยก็คือยูเรีย
ครับ
อ่ายูเรียเนี่ยเป็นตัวที่เรียกว่าปกป้องผิวไม่ให้น้ำระเหยออกจากผิวแล้ว มันยังดึงความชื้นอยู่ในอากาศเนี่ยเข้าสู่ผิวได้ด้วย
ครับ อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะช่วยมันจะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นโดยเฉพาะเลยค่ะ
ช่วยบำรุง ครับ
โดยเฉพาะบริเวณที่แห้งกร้านทั้งหลายเนี่ยตัวนี้ช่วยเต็มๆ
ครับ คราวนี้ทาเฉพาะ เฉพาะจุดหรือว่าจริงๆแล้วคือทาได้ตั้งแต่ทั้งทั้งตัวเลยครับคุณนุ๊ก
เอ่อ จริงๆแนะนำให้ทาเฉพาะจุดค่ะ เพราะว่าเขาจะมีปิโตรลาทุมอยู่ด้วย
อืม
ซึ่งปิโตรลาทุมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะใช้มันมันให้ความค่อนเรียกว่าค่อนข้างมันดีกว่าเออทำให้ครีมเนี่ย
อืม อืม
rich มากหรือ dense ก็คือมีความข้นมาก
อืมอืม อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยทาเฉพาะจุดดีกว่า เพราะว่าถ้าทาทั้งตัวอาจจะ
อาจจะตัวมันใช่ไหมฮะอ๋อใช่อย่างที่คุณนุ๊กบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตามข้อศอกตามหัวเข่าส้นเท้าเนี่ยเขาผลิตน้ำมันเองไม่ได
รู้สึกเหนอะนะ ใช่ค่ะ เออ ใช่ต้องการดูการดูแลเป็นพิเศษค่ะ
้ นะครับ อืม เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องศอกด้านเข่าด้าน
อืม
ส้นเท้าด้าน
ใช่
ได้ใช่ไหมครับ เอ๊ะส้นเท้าแตกได้ไหม
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
ส้นเท้าแตกก็ได้เหมือนกัน
ได้โปะไปเลยค่ะก่อนนอนเออ
อืมคือทาคือวันหนึ่งทากี่รอบก็ได้หรือเปล่าครับ หรือทาเฉพาะก่อนนอนอย่างเดียว
จริงๆทากี่รอบก็ได้ไม่ได้มีข้อเสียอะไรนะคะเพียงแต่ว่าความสะดวกในการใช้เท่านั้นเองอาจจะเป็นเช้าเย็นหรือว่าแค่ก่อนนอนอย่างเดียวก็ได้
เออ อ๋อ ครับเอาละครับ
อืม
อีกหนึ่งตัวนะฮะ เห็นตั้งอยู่ตรงนี้
อ่าหนึ่งตัวขาดไม่ได้เลยคือตัวนี้เป็น Hand and Nail Cream อะค่ะกลิ่นของเขาจะเป็นกลิ่น
ครับ
Frangipani หรือว่าเป็นกลิ่นอของดอกลีลาวดีอ่าตัวนี้เนี่ยดีมากๆคือหนึ่งเลยกลิ่นหอมแน่นอนละทุกคนอยากมีมือที่หอมใช่ไหมคะ
ลีลาวดี ครับ ครับ
อย่างที่สองคือมันบำรุงมือและเล็บเพราะว่ามีสารที่เป็น
ครับ
hydrolyzed keratin อยู่
ครับ
ก็คือเป็นเคราตินอย่างอย่างที่บอกไปว่าเคราตินเป็นองค์ประกอบหลักของทั้งผมผิวเล็บ
ครับ ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นตัวนี้บำรุงทั้งผิวมือแล้วก็เล็บมือได้ด้วยอะค่ะ
อืม
อืมก็จะทำให้มือดูชุ่มชื้นน่าสัมผัสมากขึ้นเล็บก็จะสุขภาพดีแข็งแรงมากขึ้นค่ะ
ครับ ปกติเวลาที่เราทา หมายถึงครีมบำรุงมือบำรุงเล็บเนี่ยครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะต้องล้างมือก่อนไหม หรือว่าทาตอนไหนก็ได้
เอ่อจริงๆแล้ววิธีที่ดีที่สุดคือการล้างมือเนี่ยมันจะช่วยในการป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายเราอยู่แล้วนะคะก็คือแนะนำว่าให้ล้างมือให้บ่อยแบบเหมาะสมหมายความว่าถ้าอยู่ในที่ที่มีเชื้อโรคเยอะๆให้ล้างมือบ่อยหน่อยแต่การล้างมือบ่อยๆเนี่ยก็จะทำให้มือแห้งเช่นกัน
อืม ครับ ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งหลังการล้างมือก็คือจะใช้ครีมตัวนี้ได้เลยแต่ว่าถ้าไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้มีอยู่ในแหล่งที่มีเชื้อโรคมากๆอ่ามืออาจจะไม่ได้สกปรกมากจะทาเลยก็ได้ไม่ไม่จำเป็นต้องไปล้างมือก่อนนะคะ
อืม ครับ ครับ อ๋อแต่คือถ้าเอาแบบง่ายที่สุดก็คือ
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามล้างมือเสร็จเช็ดมือให้แห้ง
ต้องทาอันนี้ต้องทาค่ะใช่
ทา อืม แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าอาบน้ำอยากจะสระผมต้องใช้นะฮะ
ต้องต้องใช้เลยค่ะ intensive
Intensive
อ่าโอเคค่ะ
เอ๊ะผม เอ๊ะผมกระโดดข้ามผลิตภัณฑ์ใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
ผมกระโดดข้ามผลิตภัณฑ์นะ หรือถ้าใครมีปัญหาเรื่องของข้อศอกต่างๆ หัวเข่าอะไรแบบนี้นะครับ
ใช่ เออ
ก็มีเป็น
เออ soft trainer
Skin Softener นะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้บำรุงจากภายนอกนะครับ นำมาเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นนะฮะถือว่าเป็นน้ำจิ้มนะนะครับ
อืม ใช่ค่ะ อืม
ดูแลจากภายนอกแล้วก็ที่สำคัญการดูแลจากภายในก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะครับเอาละครับ
อืมใช่ค่ะ อืม
สุดท้ายนี้ครับ อยากให้คุณนุกฝากอะไรถึงคุณผู้ชมนิดนึงครับ ในการดูแลตัวเองตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าครับ
ค่ะ ค่ะก็อย่างที่บอกไปว่าผิวผมเล็บเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมีน้ำเป็นองค์ประกอบหลักนะคะเอ๊ยไม่ได้เป็นองค์ประกอบหลักแต่ว่ามีต้องมีน้ำเป็นองค์ประกอบด้วยเพราะฉะนั้นการดื่มน้ำเนี่ยสำคัญมากๆควรดื่มน้ำวันละประมาณแปดแก้วหรือประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตรขึ้นไปอะค่ะเพื่อสุขภาพผิวผมเล็บที่ดีอย่างแน่นอนค่ะ
ครับ
อืม
ก็น้ำก็เป็นองค์ประกอบสำคัญนะครับ อย่างที่คุณนุกบอกนะครับ
ใช่ค่ะ
เอาละครับ วันนี้ครับต้องขอขอบพระคุณครับ เภสัชกรหญิง ณัฐธิดาจันทรวารีครับ ผู้จัดการฝ่ายผลิตภัณฑ์บริษัทกิฟฟารีนสกายไลน์ยูนิตี้จำกัดครับ ขอบพระคุณคุณนุกครับ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดครับ มีคำถามอยากจะพูดคุยกับเราครับในรายการนะครับ สามารถส่งคำถามของคุณผู้ชมมาได้ครับที่ Giff me five at giffarine channel dot com ครับ หรือติดตามความเคลื่อนไหวของเราครับ ได้ที่ Facebook ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช giffarine channel ครับ หรือถ้าอยากจะชมรายการย้อนหลังก็ชมได้เช่นเดียวกันครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท giffarine channel dot com ครับช่วงนี้ครับสนับสนุนโดย Giffarine Evening Primrose อยากให้คุณมีสุขภาพที่ดีครับ สำหรับวันนี้ครับผมการุณชางประยูรครับ และแขกรับเชิญคนพิเศษของผม เภสัชกรหญิงณัฐธิดาจันทรวารี ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ แล้วพบกันครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ